ถึงคุณมนุษย์ที่รักทั้งหลาย ดำเนินเส้นทางการเปลี่ยนแปลงอย่างกล้าหาญต่อไป จนกว่าคุณจะได้รับการหล่อดอกและสามารถจดจำและดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายของคุณได้ ด้วยวิธีนี้ เมื่อคุณมีความแข็งแกร่งและพลังเพียงพอ คุณจะมีส่วนสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงบนโลกที่ไม่เหมือนใคร ครั้งต่อไปขอเชิญชวนให้เป็นจริงทุกด้านและอยู่กับตัวเอง การประนีประนอมแบบเกียจคร้าน หรือความสัมพันธ์แบบจอมปลอม ไม่สามารถสร้างหรือยั่งยืนได้อีกต่อไป หากคุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดาวเคราะห์ คุณจำเป็นต้องเริ่มการเปลี่ยนแปลงของคุณเอง โลกยังไม่ถูกแยกจากกัน จึงยังมีเวลาเหลืออีกเล็กน้อยสำหรับคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่ยอมรับและเปลี่ยนแปลงตนเอง แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันเป็นเพียงเรื่องของการเลือกอิสรภาพจากคุกแห่งความคิดของคุณ และก้าวไปสู่จุดนั้นอย่างกล้าหาญ การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนโลกได้เกิดขึ้นมานานแล้ว และเราอยู่ในช่วงกลางของการเปลี่ยนใจเลื่อมใสของแผ่นดินแม่ มนุษยชาติได้ตัดสินใจแล้ว พระเจ้าได้ตัดสินใจแล้ว และมนุษยชาติก็เลือกจิตสำนึกที่กระโดดไปกับพระเจ้า ผู้หลงทางในการเลื่อนระดับ บัดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ปัจเจกบุคคล เกี่ยวกับผู้พลัดหลงในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เกี่ยวกับผู้ที่จะละเลยการใคร่ครวญมาจนถึงทุกวันนี้ และเหตุนี้จึงประเมินตนเองต่ำไป การแสดงความรัก ตนเองนี้กำลังรอคนจำนวนมากอยู่ และด้วยเหตุนี้ เหตุการณ์ทั้งหมด ที่ทำให้คุณ ตื่นรู้ขึ้น ก็จะเข้ามา ในชีวิตของคุณ ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพันธกิจในการช่วยเปลี่ยนแปลงโลก บัดนี้ จะได้ตระหนักถึงอุปสรรคของตน เพื่อที่พวกเขา จะได้ทำหน้าที่ของตนเอง และมีบทบาท ที่ขาดไม่ได้ ในภาพรวม ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณ จะถูกทดสอบ รูปแบบเก่า ไม่สามารถ รักษาไว้ได้อีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะแยกตัวเองออก หรือคุณจะถูกแยกออก ตอนนี้นิสัย ความคิดเห็น และเงื่อนไขของคุณ จะถูกตรวจสอบอย่างละเอียด นิสัยถูกละทิ้ง มีการตั้งคำถามต่อความคิดเห็น และเอาชนะ เงื่อนไขต่างๆได้ ตอนนี้คำถามเกี่ยวกับ ความหมายเกิดขึ้น และคุณเริ่มค้นหา คำตอบ คุณจะไม่พบความสงบสุข จนกว่าคุณจะค้นพบกุญแจของตัวเอง ครั้งนี้เป็นของขวัญแห่งความจริง ในทุกด้านของชีวิต ตอนนี้ ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะยอมรับมัน คุณต้องการที่จะออกจากเส้นทางเก่า และไปสู่เส้นทางใหม่หรือไม่ ขอบเขตเตรียมพร้อมกับความไม่แน่นอนที่นำสิ่งใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้ เตรียมพร้อมที่จะประหลาดใจ กับชีวิต และถูกพระเจ้า นำทางในชีวิตประจำวัน พัฒนาความรักตนเอง บอกลาชีวิตที่ถูกกำหนดโดยต่างชาติ ดำเนินชีวิต ตามความเป็นจริง ตัดสินใจ ด้วยตนเอง และตามความเป็นจริง โดยไม่คิดผิดที่จะใช้ชีวิตและเป็นคุณ คุณตระหนักถึงความหมายของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงที่นี่หรือไม่ ครอบครัวของคุณอาจไม่เข้าใจคุณ เพื่อนของคุณอาจหลีกหนีคุณ แต่คุณก็จะยืนหยัดในตัวเอง และดึงดูดผู้คนที่คุณนัดหมายด้วย ในเวลาที่ทางแยกนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตเก่าที่เข้มงวด กับสิ่งมีชีวิตใหม่ที่คาดเดาไม่ได้ ทุกอย่างจะเริ่มเคลื่อนไหว ก้าวข้ามความกลัว และเข้าสู่ความรัก ดำเนินชีวิตปราศจากความสงสัย และรับความแน่นอน ยอมจำนนต่อพระเจ้า และสัมผัสประสบการณ์จากการนำทางจากสวรรค์ นี่คือการเดินทางที่มอบให้แก่ผู้พลัดหลงทุกคน ในขบวนการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นของขวัญอำลา การอำลาชีวิตที่ผิด การเปลี่ยนแปลงของโลกกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ และการมีส่วนร่วมของคุณ ในฐานะมนุษย์ที่เกิดใหม่ และการตื่นรู้เป็นสิ่งสำคัญ ด้วยความรักอันสมบูรณ์